เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้
สวัสดีครับมาวันนี้มาบ้านนาแดงฮะนาแดงฮะ แซนดี้ คุณนาแดงแซนดี้นะครับดูซิ
เป็นไง
นี่คือต้น
เมื่อวาน busy
แอปเปิลแพร
มีซี่ค่ะ
ศุกร์เสาร์ busy แต่ว่าวัน
นะมันเป็นแอปเปิลนี่แหละ
วันธรรมดาไม่มีพี่
แล้วก็เป็นแบบว่าผสมกันก็เป็นแอปเปิลแพรนะฮะ
อืม
เต็มต้นเลยนะฮะดูสิ
ได้เลย
วันนี้เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปเด็ดกัน
เพิ่งจะเป็นเอ
คุณภรรยาชอบเลยครับ นาแดงหันหน้ามาหน่อยสวัสดีครับถ่ายรูปเอาไว้ นี่บ้านนาแดงนะอยู่ที่ฟรีมอนต์เฮเวิร์ดนะครับ
เนี่ยเนี่ยหลุดนี่นะ
ดูเดี๋ยวเต็มต้นเลยตายตายตาย
ถ้าถ้าเด็กไม่ค่อยออกอันนี้มันง่าย
เราก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเนี่ยจะปีนขึ้นไปได้อย่างไรสอยเหรอไม้สอยก็ไม่มีฮะอเมริกาหาไม้สอยยาก
กลัวอะไรเข้าตา
แต่เขาก็มีไม้สอยฮะใช้เด็ดเอาฮะ
แต่ถ้า
เข้าตา
เนี่ย
ถ้าใช้ไม้สอยมีแต่ว่าถ้าหลุดแล้วมันหลุด
หลุดแล้วมันช้ำ
เยอะ
อ๋อมันหลุดแล้วมัน
นะครับ
มันหลุดมันลงมาหมด
ลงมาหมดเลยฮะทั้งพวง
ต้องใช้วิชา
เอาเนี่ยเอานี่ค่ะ
มังกี้อ่า
เดี๋ยวน้าแดงดูข้างนอกให้
ปีนขึ้นไปฮะจะได้นะฮะใครชอบกินแอปเปิลแพรนะครับ ลูกเต่งๆเลยนี่ นะฮะ สวยงามมากโอ้โหเต็มต้นจะเอายังไงดีเนี่ยน้ำปลาหวานต้องมาแล้วน้ำจิ้มน้ำปลาหวาน กรอบๆหวานๆนะฮะอืม ดูซิดูซิโอ้โหช่อนี้ นี่ลูกใหญ่จังเลยจัมโบ้จัมโบ้ จัมโบ้เลยเนี่ยลูกนี้ช่อนี้
จัมโบ้อะไรของเธอภาษาป้าแกเหรอ
จัมโบ้เลย
จัมโบ้
อันนี้ต้นอะไรครับนะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลนะฮะ
แอปเปิ้ลที่เก็บให้น้องแต่
โอ้แล้วครับมีซ่อนอยู่นั่นอีกลูก อันนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะครับ
ใช่แต่ว่าแต่ว่ามันไม่หวาน
ส่วนนี้เป็น อันนี้เป็นแอปเปิลแพรแพรแอปเปิลนะฮะ อ่าก็จะออกเนื้อแบบทรายๆน่ารับประทานเลยครับอืม บ้านสวยนี่สวนหลังบ้านนะครับแต่พาชม มีฮะมีเยอะเลยดูสิ พาชมสวนจัดเลย อันนี้ให้แมวมากินน้ำกับกระรอกแล้วก็ พวกนกอะไรฮะก็จะมาชอบมานั่งในสวนหย่อมนะ นาแดงก็จะอยู่บ้านนะฮะเกษียณแล้วนะฮะ โอ้สวยนะฮะเข้ามาเป็นพฤกษาเลย โอ้ยปลูกต้นไม้นะฮะ คนสูงอายุนะฮะก็มีความสุข ในการปลูกต้นไม้ดูแกแกก็แยกกระถางไว้ให้ดูสิครับ แกบอกมาเอาได้ฮะอุ้ยผมว่าไม่เอาบ้านก็จะเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้รกนะฮะแต่ว่าไม่มีที่จะไว้ <laughs> จริงๆก็รกนั่นแหละ สวยงามนะฮะ เปิดเป็นร้านดอกไม้ได้เลยขายต้นไม้ดอกไม้อะไรเงี้ยสวยงาม แกก็อยู่บ้านจัดสวนวันๆก็อยู่แต่หลังบ้านนะ มีต้นมะกรูดด้วย นี่แกทริมไว้แล้วนี่อีกพันหนึ่งนะฮะ แต่พันนี้หนามจะเยอะดูหนามเลย โอ้โหหนามยอกของเขาหนามบง นี่ต้นมะกรูดหอมๆเลย มีไผ่ด้วย แยกเป็นโซนเป็นโซน นี่นี่ต้นซาลรี่เพิ่งรดน้ำ นี่ต้นสตรอเบอรี่แล้วเนี่ย ต้นสตรอเบอรี่ นี่ต้นนี้ก็น่ารักฮะสวยดี ไปจับของแกเดี๋ยวแกว่าเอา <laughs> ไม่ว่านะแดงใจดี นะฮะ นี่อะไร ผักแพ้วเหรอโอ้ใช่ด้วย tomato ออกแล้ว โอ้โห tomato โดนแสงอาทิตย์รำไรนะฮะ อ่ากินนะ พริกก็มี แดงๆเลยเม็ดนี้เม็ดเขียวเม็ดแดงโอ้ยตำนะ น้ำพริกนะฮะหรือว่าไปทำเป็น พริกน้ำปลาเนี่ยอร่อยเลยสดๆเด็ดจากต้นดูดิเนี่ย นี่นี่ของ นี่รู้สึกของข้างบ้าน ของข้างบ้านครับ ไม่กล้าไปเด็ดเดี๋ยวว้าว <laughs> โอ้ยเซียนโอ้ยเซียน นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้ ไม่มะนาวก็ น่าจะเป็นพวกมะนาวหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ออกละสวยใช่ นี่เหมือนต้นหางกระรอกเลยนะใช่ไหม อันนั้นก็สวยใบตรงยาวนะ อันนี้กินไม่ได้นะครับที่เหมือนที่เขาไป อะไรอะไปทำเป็นวงกลมที่แขวนตรงประตูฮะช่วงคริสต์มาสนะครับ นกปลอมนะจ๊ะ นกปลอมจ้า ดอกไม้สวยๆฮะ โอ้คนมีเวลาเนาะ ให้เราก็ทำงาน ฮะโอ้โหกุหลาบ มีแค่ ไม่กี่ดอกนะครับ ไม่ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> ครับผมโอเคครับนะมาถ่ายให้ดูนะบ้านคุณน้า ที่รัก น้าแซนดี้หรือว่าน้าแดงสกุล นะครับ อยู่สาวๆทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหเนี่ยผัก เอาไปห่อเป็นเมี่ยงนะ กินได้ไม่รู้ใบเขียวงี้ <laughs> นี่ต้นอะไรต้นปาล์ม แล้วใครจะปีนขึ้นไปตัดล่ะไม่เอาไม่เอาอย่าพูดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเราเป็นคนตัด เอาสอยจากต้นเลยอะคะคุณหญิง
น็อตมาถ่ายมุมนี้บ้างนะแดงเพิ่งทำมุมนี้
โอ้เพิ่งทำมูนี้ด้วยนะโอ้ยไปดูกัน นะฮะ
เห็นไหมมุมนี้ก็
โอ้ยพี่นายให้กระลอก
เห็นไหมมุม
แมวแมวไม่มาแอบมาอื้อๆแล้วครับ
มาเหมือนกันนะ
มาอยู่นะฮะมีแมวจรมาแอบมาอื้อๆมาจับนก
เนี่ย แล้วแดงก็เอามาใส่มุมนี้ก็ มุมนี้ก็เพิ่งคลีน
นี่ต้นมะนาวใช่ไหมครับ
มานานสองสองต้น
มะนาวนะครับ สองต้นเลย
เนี่ยมุมนี้ก็เพิ่งทำ
โอ้แล้วมันออกมาแล้วน้าแดงจะทำยังไงอะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> บานไทย
เนี่ย มุมนี้ก็เพิ่งทำ
โทรโทรมาเรียกนะฮะมาช่วยเก็บมะนาว
ให้มาเอา
นี่ต้นอะไรอะบอกเหมือน
เอเอ Bird of Paradise ไง
บอก อ๋อ Bird of Paradise ที่แบบอื
ที่มันเหมือนนกนะ แต่ว่าดอกมันยังไม่ออก
ม กาบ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 
อ่า
นะฮะ Bird of Paradise เหมือนพวก ต้นฟลามิงโก้นะฮะนกฟลามิงโก้ฮะ
เอาไว้นั่งเล่น
สวยจังเลยแต่ละต้นนะฮะ
ต้นนี้ นานาชาติเขาชอบ
ต้นนี้เหมือนต้นไม้กวาด
ใช่เขาชอบอย่างนี้แหละผู้ชาย
อ่า อืม
อย่างนั้นอีกนะนะเขาก็ชอบอย่างนั้น
นะใครชอบต้นไม้นะครับนี่
อืม
บ้านนี้เป็นบ้านแนะนำเลยต้นไม้หลายหลากมาก
อ่ามาดูมาดูตรงนี้
นะฮะ
อันนี้แบบสีดำนะ
เดินดีๆระวังทิ่มลูกตาแล้วเนี่ย
น็อตนี่แบบสีดำ
อ๋อต้นนี้ก็น่ารัก
นี่เขาเรียกเจ jelly bean
อ๋อ jelly bean โอ้ต้น
jelly bean
jelly bean นะเคยกินแต่ขนม jelly bean นะฮะ อันนี้เป็นต้นไม้เลยฮะเป็นพวก เหมือนต้นไม้คล้ายๆพวกกุหลาบหิน
ใช่ใช่กุหลาบ
นะฮะเป็นพันธุ์พวกกุหลาบหินนั่นนะครับ
อ่า อันนี้มาดูนี่นี่
อันนี้ใช่ต้นเมเปิลป่ะฮะ
ใช่เมเปิลหมดเลย
เมเปิลนะฮะอืม
นะถ้าปลูกตอน
เห็นแต่ต้นใหญ่ๆสูงๆนี่ต้นเตี้ยดี
ตอน เข้ามาอยู่บ้านใหม่ๆเขาก็ปลูกเรียงนะ
โอ้ปลูกเรียงไว้ใช่ไหมแพงฮะต้นเมเปิล
แพงนะเมเปิล นี่นะเนาะ
ที่เขาไปทำ maple syrup นะฮะพวกกินกับ อะไรเงี้ยก็น่าจะมียางอยู่ข้างใน
มาถ่ายมุมนี้
โอ้ยไผ่ ไม่ใช่ต้นอ้อยนะครับนี่ไผ่ ข้างบ้านเปิดเพลงเม็กซิกันมันไปเลย
ไม่รู้หลังไหนทางโน้น
นะฮะ
แต่มันอยู่
โอ้ยสวยสวยสวย ต้นไผ่ครับเพื่อนๆมีหน่อไม้ด้วยนะครับโผล่มาแถวแถวเนี้ย <laughs> หน่อไม้
ต้นนี้แหละ
รู้สึกโดนตัดไปกินหน่อไม้ไปเรียบร้อยแล้ว
ต้นกล้วยไปถ่ายข้าง
ต้นกล้วยก็มีกล้วยประดับนะครับอย่างนี้
เขาก็เรียก Bird of Paradise เหมือนกันแต่ว่ามีดอกสีขาว
อ๋อเป็น เป็นกล้วยแบบ Bird of Paradise นะครับ
เนี่ยดูดอก
เหมือนต้นกล้วยฮาวายนะครับ ไม่ไม่ใช่ต้นกล้วยแบบเอเชียบ้านเรา
ใช่ใช่
นะฮะ ใบสวยเชียว ตัดไปทำใบตองขายได้เลยนะเนี่ย ได้ตังค์ด้วย <laughs> ใบตองที่นี่นะขายเป็นเป็นพาวเป็นกิโลนี่ แปดบาทเก้าบาทเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าดอลลาร์นะครับแปดเก้าดอลลาร์แพงเลยครับ ใครปลูกต้นกล้วยแล้ว แพ็คใบตองเอามาขายนะฮะ ใบตองสดเนี่ยแพ็คส่งนอกได้เลย อันนี้เหมือนต้น อะไรป๊อปปี้ เนี่ย ดอกป๊อปปี้ ใช่ป่ะไม่รู้ เป็นแบบดอกกระดาษนะฮะ แต่ไม่ใช่ดอกอัญชันนะแต่สี
เรียกอะ butterfly bush
ม่วงสวย
เอ้ยเรียกอะ potato bush
potato
potato bush แต่ว่าไม่เป็น
potato bush
potato แต่หน่อยแต่เขาเรียก
แต่
potato
แต่ว่าเขาเรียกงั้น แต่ไม่ไม่ไม่เป็นมันนะฮะ
ใช่ใช่
ไม่เป็น potato แบบเหมือนที่เรากิน แต่ว่าเขาเรียกเป็น potato bush ต้นใหญ่นะฮะ คล้ายๆดอกดาวเรือง ดอกดาวกระจายอะไรประมาณนั้น เนี่ยดอกไม้
โอเคเนี่ย
อันนี้มันจะใกล้ winter แล้วนะครับพวกดอกไม้พวกนี้ก็เลยร่วงไป
มันเริ่มเริ่มจะเฉาแล้ว
เดี๋ยวเขาปีหน้าค่อยมาถ่ายใหม่
แต่นี่มันเป็น นี่สี
ตอนนี้มันออกนะฮะช่วง
สีเขียวกับสีแดง
อ่า
เรียกอะ red lip
โอ้
ปากแดง
ละ red lips นะฮะ ปากแดงครับ ใครชอบปะทาปากสีแดงนี่ น่ารักเลยฮะ สีนี้
แคคตัสค่ะ
กระจุงกระจิงนี่นะกระจุงจิง
แคคตัส
อ้า โดนกันหนามสิครับ อืม แล้วดูสิ มันเป็น ห้ามคิดพิลึก กึกกือนะครับ นี่ นะฮะ โดนไปก็อาจากเลยอันนี้นะตอนนี้ก็สวย
จะมีดอกสวยละ
นะ โอ้โห เธอปลูกเยอะๆมันก็จะสวยนะฮะ เป็นพืช พันธุ์แบบแปลกตาดีนะฮะ เห็นนะมารวมๆกันอยู่ในบ้านของ คุณน้านี่ก็รู้สึกว่าสวยงามนะฮะ ทางเดินนะฮะ ตั้งมุมร้านขายของนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ โอ้ย อย่าพูดเลย งานมันจะเยอะขึ้นนะฮะ แค่เลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็เยอะแล้ว นี่จะทำร้านอาหารนี่พอกัน <laughs> นี่ดอกนี้ก็สวย นะโอเค คลิปนี้จะยาวไปแล้วเนี่ย ไม่ดีละ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเบื่อแล้วนะครับ งั้นขอจบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปชมกันในโอกาสหน้านะครับคลิปนี้ก็จะคลิปยาวหน่อยนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มัดมัด
จบกันที่ แอปเปิ้ลแพร สวยๆ
เอาหมด
เด็ดแล้วก็หล่นลงมาแล้ว
โอเค
โอ้ย วันนี้ได้เป็นถุงเลย ไปจบจบจบ
ยังยังจะไม่จบ